สวัสดีครับ MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับคลิปนี้มาดูบรรยากาศยามเช้า แล้วก็เดินเล่นอยู่ในตลาด สดเทศบาลสองเป็นตลาดเช้านั่นแหละของ ที่ Mukdahan ครับผมมาที่ Mukdahan หลายเที่ยว แต่ไม่เคยมีสักครั้งเดียวครับที่จะมา จะมาดูตลาดเช้าที่นี่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะเดินทาง ไปที่เวอะไรเงี้ยหรือว่าเที่ยวที่อื่นต่อเช้าก็ต้องออกเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้มีคลิป ของตลาดเช้าเท่าไหร่ นี่เป็นครั้งแรกครับจะดูว่าเขามีอะไรบ้างผมก็จัดก็จัดเป็นระเบียบนี้นะครับ แต่ไม่ค่อยมีแบบที่ชาวบ้านวางขายนะสงสัยต้องไปข้างในอีก โอ้นี่ไก่เพียบเลยครับ ที่จังหวัด Mukdahan เนี่ยมี หลาย ชนเผ่ารวมกันนะถึงเจ็ดชนเผ่าเลยมียูมีโอ้อะไรหลายอย่างครับ มีขายปลา ดูที่มีปลาแม่น้ำโขงหรือเปล่า ส่วนใหญ่เป็นปลานิลนะ ขนมจีน ขายพักก็มี อ๋อครับดูจากโซนนี้ก็เป็นโซนชาวบ้านวางขายแล้ว น่าจะอย่างนั้นนะ ว่าตลาดยาวครับยาวไปข้างหลังเลย โอ้นี่ ข้าวจี่
วันนี้รวยค่ะ
ข้าวจี่
ลอตเตอรี่ซื้อแล้วรวย
<laughs> ขอบคุณครับ ผมอยากซื้อเหมือนนะลอตเตอรี่แต่ว่า ซื้อแล้วไม่ค่อยได้ กินนาที ซื้อที่ไรก็ โดนกิน นี่ครับ ฟัก ฟักนี้มั่งที่เป็นหอมหอมหอมเหมือนกับ หอมเหมือนกับ อะไรอะใบเตยนี่กล้วยปิ้ง Mukdahan ไก่ย่าง โอเค ข้าวเหนียว โอ้ตรงนี้คึกคักมากเลยครับ โอ้นี่ขายข้าวเหนียวครับตรงนี้ ข้าวเหนียวแล้วก็หมู
สีมากกว่า
หมูหยองหมูฝอยเนื้อฝอย โอ้กุนเชียง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับนี่ก็ห่อเป็นใบตองด้วยน่ากินมากเลยครับ ข้าวเหนียวนี่โลโลเท่าไหร่ครับที่นี่
โลละสี่สิบ
สี่สิบโลสี่สิบก็โอเคครับใกล้เคียงกับที่เชียงใหม่ ครับอาหารเช้า สบายๆครับ ในแบบของชาวมุกดาหารนะ ขนมอะไร นี่จะเป็น ห่อหมก หมกไข่อะ หมกไข่เนาะ น่ากินนะเดี๋ยว เป็นอาหารน่าจะเป็นท้องถิ่นอย่างหนึ่งของจังหวัดมุกดาหาร หมกไข่มุกดาหารนะ โซนอาหารแล้วครับทีนี้เป็นโซนอาหารแล้วไม่ใช่ตลาดแล้วครับ นี่ครับเป็นพวกหมกพวกอะไรผมก็หาอะไรกินแถวนี้นะครับ กินในตลาดเลยครับมันสุดยอดครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับเดี๋ยวดูตลาดอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน แล้วก็กลับมากินข้าวแถวนี้นะแถวนี้เป็น เป็นโซนอาหารแล้วครับ อาหารท้องถิ่นของที่นี่ โดยที่สุดเลยครับจะได้รู้เป็นยังไงบ้าง นี่ครับวันนี้ผมได้กินกาแฟแน่กาแฟ ในแบบของมุกดาหาร นี่ครับใช่จริงๆด้วยกาแฟโบราณ ต้องอย่างนี้ครับนี่สองร้านทางนี้ก็มี ข้าวต้ม ไก่ย่าง โซนอาหารครับ โอ้นี่เป็น ตัวต่อ กบ ไก่ โอ้ปลาหมอไม่ได้เจอนานหมอ หมอนานะ นาหรือเลี้ยงตัวนี้ เลี้ยงนะ น่าจะตัวยาวๆนะสงสัยนะ ไก่ย่างครับไก่ย่างมุกดาหารปลาดุกย่างโอ้น่ากินครับ
ไม้เท่าไหร่คะ
โอ้ปลาหมอย่างตัวใหญ่มากครับ โอ้โห ย่างเกลือน่ากินครับผมอยากอยากกินปลาหมอย่างเกลือจริง น่ากิน เอาย่างตรงนี้เองครับย่างใกล้ๆตรงนี้เอง มีคนย่าง อ๋อมีปลาอย่างอื่นย่างเลยครับอาหารเช้าไง ในแบบของชาวมุกดาหารนะ ปลาย่างข้าวเหนียวนะครับ ขอโทษครับ
พี่ที่อยู่ในเน็ตไหมเนี่ย
ใช่ใช่ Hotsia เที่ยวสะใจ
ครับผม
ยินดีครับยินดี อ่าเดินกันต่อไปครับ หลุดจากโซนอาหารมานี่ก็เป็นโซนของผลไม้โอ้ยตลาดของมุกดาหารนี่ผมว่า สมบูรณ์แบบดีครับ ยาวเหยียด แล้วก็มีครบ อาหารเลยนะครับ นี่เป็นผลไม้ที่ผมไม่ค่อยได้กินนัก ตอนนี้คงต้องกินให้ครบห้าหมู่แล้วกันนะ จะได้แบบ ก็ตรงนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรข้างในจะครบนะครับ เรียบร้อยครับ จากตลาดเช้าของมุกดาหารนะครับเดี๋ยวก็ คงไปหาอะไรกินอร่อยๆขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดินตลาดจนจบคลิป แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ กด subscribe นะครับ ก็รบกวนกด subscriber ข้างบนนี้เลยครับ ติดตามผมเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้มีอีเมลไปบอกนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืม subscribe หรือกดติดตามครับ